ฟิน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 ทุกคู่เขียวทุกบิน สดชื่นหวานฉ่ำและยำใจกันสุดๆครับพี่ๆ FC ทุกท่าน ดีอกดีใจกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เราประสบความสำเร็จ ผลประกอบการเราเดินทางไปในทิศทางที่บวกไม่ว่า 3 คู่ที่วางไว้ให้ในหน้าช่อง บวกกับแนวทางประจำวันเมื่อวานนี้ 3 คู่เมื่อวานนี้ที่เบนซ์วางไว้ให้ในหน้าช่องมาครบจบในที่เดียวนะครับคนที่ให้บอลแม่นขนาดนี้เป็นของเบนซ์นะจ๊ะสดชื่นหวานฉ่ำหวานชื่นและลื่นใจครับ เฮ้ย สุดๆฟินมากๆเลย หน้าช่องเมื่อวานนี้ให้มองไป3คู่ไม่ว่าจะเป็นเชลซี แอตเลติกบิลเบาสูงสเปอร์ยังไม่หมดแค่นั้นหน้าช่องยังสดชื่นหวานชื่นและยื่นใจกันขนาดนี้ในหมู่บ้านจะไปเหลืออะไรไล่ตั้งแต่ตัวเน้น 10K รอบบอลไวอย่างซิดนีย์ FC แล้วรอบบอลดึกชุดอัลบั้ม3 2 ชุดมาครบมาเต็มมาหมดไม่ว่าจะเป็นชุดแรกตัวหน้าช่องเลยสูงสเปอร์เชลซีและก็แอตเลติกบิลเบา ส่วนชุดที่2ที่วางไว้ให้คือให้มองไปที่เฟเนบาเช่ ต่อสเปอร์ และก็ แอตเลติกบิลเบาสวยจะจัดครับหยิบตัวเน้นนะครับมาใส่ได้2ชุดกันขนาดนี้ หวานชื่นและลื่นใจครับ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ประสบความสำเร็จแบบเห็นได้ชัดผลประกอบการไปในทิศทางที่บวกจะบวกน้อยจะบวกมากมันอยู่ที่วันและก็อยู่ที่ทุนที่พี่ๆ FC จะตามกันไปวันนี้วันศุกร์จัดกันให้แบบจุกๆแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือกว่านี้ใครอยากจุกใครอยากบวกแล้วใครอยากประสบความสำเร็จไปด้วยกันง่ายๆสั้นๆห้วนๆปัดขวาเข้ามาได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทบอลมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันคำว่าเปิดใจของเบนพี่ๆทุกท่านไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่รอช้าครับวันนี้ในหน้าช่องคัดสรรและคิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดี3คู่นะครับส่วนบทวิเคราะห์บทวิพากษ์วิจารณ์เจาะลึกรายละเอียดเราไปเจอกันในหน้าไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยครับ3คู่วันนี้เป็น3คู่ที่เบนชอบจัดๆแล้วชอบสุดๆนะครับกระแสโมเมนตัมอะไรหลายๆอย่างเอื้อทั้งหมดเลยไม่รอช้าคู่แรกขอมองไปที่กันโชซิดาอิตาลีเป็นหนึ่งตัวที่ชอบแล้วสวยจัดๆอย่างนาโปลี วันนี้นาโปลีจะเปิดบ้านเจอกับโครโม แนะนำเลือกเชียร์นาโปลีได้เลยครับ ภาพรวมกับแฮนดิแคปตั้งต้นที่เปิดมา มีการปรับไหลขึ้นแบบนี้ ศักยภาพนักเตะองค์ประกอบโมเมนตัมหลาย ๆ อย่าง เอื้อให้กับเจ้าบ้านนาโปลี บวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นชื่อชั้นนักเตะ และตอนนี้การออกสตาร์ทกันโชซิดาอิตาลี นาโปลีหลังเป็นจ่าฝูง นาโปลีภาพรวมวันนี้ในแฮนดิแคปที่เปิดมาหลาย ๆ อย่างเอื้อมาก ๆ กับกุนซือที่ชื่อว่าอันโตนิโอคอนเต้เลือกเชียร์นาโปลีสวยจะจัดเป็นคู่แรกประจำวันนี้ ส่วนคู่ที่ 2 ขอขยับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศส ขอแก้มือมาร์กเซยนะครับ มาร์กเซยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สวยจะจัดเหมือนกันครับ อาจจะมองว่าเปิดมาแพงเกินไปนะครับ เปิดบ้านวันนี้มาร์กเซยจะเจอกับอองเช่ มาร์กเซยนัดล่าสุดอาจจะแพ้สตาร์บุกมาก็ตามจริง แต่นัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง โมเมนตัมแบบนี้แฮนดิแคปมีการปรับไหลขึ้น1ระดับ จากโจทย์แรกที่เปิดมา เพราะว่าต้องชนะและทำสกอร์ห่างถึง 2 ประตู ค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและค่อยจะได้เฮเต็มๆ ไม่ใช่งานยากครับกับผลงานของมาร์กเซยกับอองเช่ องค์ประกอบภาพรวมหลายๆอย่างครับ เป็นโมเมนตัมที่น่าเอื้อ เป็นโมเมนตัมที่น่าเชียร์มาร์กเซยมากๆครับ ด้วยผลงานของเดซาบี้ที่มาคุมทีมณตอนนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สวยจะจัด เชียร์มาร์กเซยไม่เสียหาย สวยจะจัดครับ ส่วนคู่ที่ 3 ขอขยับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันมี 1 คู่วันนี้นะครับ ในวันศุกร์จัดกันจุกๆ ระหว่างเอาบวกจะเจอกับมิเชลกับบัก คู่นี้รักพี่เสียดายน้อง แนะนำให้มองสูงเต็มเกม โอเวอร์สกอร์เต็มเวลา การันตีจบ 90 นาที มี 3 ประตูให้รับชม สถิติบ่งชี้ครับระหว่างเอาบวกกับมิเชลกับบักนะครับ 9 ใน 10 เกมหลังสุดที่เจอกันบอลออกสูงทั้งหมดบวกกับสถิติของเอาบวก และก็กับบักในการออกสตาร์ทบุนเดสลีกาเยอรมันนี้นะครับ 5 เกมหลังสุดของเอาบวกในการออกสตาร์ทนะครับออกสูงทั้งหมดเลย ยิงกันถล่มทลายทั้งหมด 5 เกมหลังสุด ส่วนกลับบักเหมือนกันครับสถิติบ่งชี้ครับในการออกสตาร์ทบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ 4 ใน 5 เกมหลังสุด บอลออกสูงบอลยิงกันเยอะครับ คุณภาพแนวรุกทั้งเอาบวกและก็กลับบักนะครับ เชื่อใจได้ แต่ข้อเสียคือคุณภาพแนวรับพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกัน เชียร์ทั้ง 2 ทีมให้ยิงกันเยอะ แนะนำให้มองโอเวอร์สกอร์เต็มเวลา สวยจะจัดครับ จัดไปอย่าให้เสีย ลั่นวาจาว่าวันศุกร์พร้อมจัดกันให้แบบจุกๆ ตามเข้ามา เปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวากันมาได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่คำว่าเปิดใจของเบนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น 3 คู่หน้าช่องเชียร์ไปเลยครับ นาโปลี โอลิมปิกมาร์เซย และก็สูงเต็มเกมเอาบวกเจอกับบูรุเซียมิเช่นกับบัก สวยจัดๆครับ เพิ่มเติมมากกว่านี้เหมือนที่เบนซ์บอกเลยครับ และขอให้วันนี้ดูบอลด้วยความสนุก ขอให้พี่ทุกท่านเดินทางประสบความสำเร็จ ผลประกอบการเราวันนี้จะดังเดินทางไปในทิศทางที่บวกเหมือนเช่นเคยครับ โชคดีมีชัย โชคชัยมีบัว มีผู้นำดี มีชัยไปกว่าครึ่ง